เนี่ยกินกินแค่นิดเดียว จะมันจะออกกำลังกายได้ไง
เมื่อช่วงนี้พี่เจไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็ง่วนอยู่กับการกิน กินแล้วก็กิน กิน กิน ในใจก็นึกว่า ถ้าพี่เจกินแล้วอ้วน พี่เจจะเป็นยังไงนะ อืม ถ้าอ้วนก็ต้องไปออกกำลังกาย แล้วจะไปออกไหม ลองมาดูตอนพี่เจอ้วนดีกว่า แบบนี้หรือเปล่า ถ้าอ้วนขนาดนี้ก็คงเป็นแบบนี้
กินขนาดนี้จะไปออกกำลังกายไหมเนี่ย
ฝนตกจะออกกำลังกายได้ไงเนี่ย เนี่ยกินกินแค่นิดเดียว จะมันจะออกกำลังกายได้ไง
โอ้ยอ้วน แถมไม่ยอมออกกำลังกายด้วย ช่างมัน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 เถอะ อ้วนวายอ้วน กินต่อ